ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและวัฒนธรรมต่างๆของมนุษยชาติ มีมาเนิ่นนานนับตั้งแต่ยุคหิน ทำให้บรรพบุรุษในยุคแรกเริ่มนี้ สามารถยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ โดยการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบกาย เพื่อทำให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น หนึ่งในเครื่องมือที่จะทำให้การดำรงชีพสะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั้น ก็คือร่มกันฝน และร่มบังแดด ซึ่งในยุคแรกๆจะมีเพียงคนที่มีฐานะร่ำรวย และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้นที่ได้ใช้ร่ม จากนั้นจึงค่อยๆแพร่หลายอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนเป็นที่รู้จักในวงกว้างขวางอย่างเช่นปัจจุบัน ได้มีการจดบันทึกทางประวัติศาสตร์ไว้ว่า ร่มขนาดใหญ่ที่ใช้บังแดด มีต้นกำเนิดมาจากชาวอียิปต์โบราณ เมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ปีมาแล้ว โดยเริ่มแรกนั้นจะใช้ใบปาล์มติดกับแกนถือ และใช้กันเฉพาะในกลุ่มขุนนางสังคมชั้นสูง กลุ่มผู้นำศาสนา และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น ในช่วงเวลาดังกล่าว ร่มถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มขุนนางสังคมชั้นสูง จะมีวัฒนธรรมความเชื่อว่าต้องมีผิวสีขาวซีด ไม่โดนแดด มีภาพเขียนอักษรอียิปต์โบราณหลายชิ้นที่พบในซากปรักหักพัง แสดงภาพชีวิตของพระบรมวงศานุวงศ์และเทพเจ้า โดยมีร่มกันแดดอยู่เหนือศีรษะของพวกเขา หรืออาณาจักรอัสซีเรียที่อยู่ใกล้กับอียิปต์ ก็มีประเพณีปฏิบัติเฉพาะสำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้น ที่จะมีร่มกันแดดที่ประดิษฐ์อย่างประณีตงดงาม เนื่องด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นทะเลทรายทางเหนือของแอฟริกา และตะวันออกกลาง ชาวอียิปต์และชาวอัสซีเรียจึงไม่มีความจำเป็นในการคิดค้นหาวิธีการในการทำให้ร่มสามารถป้องกันน้ำได้ วิธีการดังกล่าวได้รับการคิดค้นขึ้นในประเทศจีน ในคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราช โดยกลุ่มขุนนางสังคมชั้นสูงและพระบรมวงศานุวงศ์เริ่มใช้ร่มผ้าไหมที่กันน้ำได้เป็นครั้งแรก และเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีอิทธิพลอำนาจที่จะถือร่มแบบมีหลายชั้น จักรพรรดิของจีนก็จะมีร่มกันแดดที่มีสี่ชั้น และตกแต่งอย่างงดงามตระการตาเป็นต้น ประเพณีปฏิบัตินี้ได้แพร่หลายไปทั่ว เจ้าผู้ปกครองของสยามประเทศและพม่าก็ใช้ร่มกันแดดที่มี แปดถึงยี่สิบสี่ ชั้นด้วยกัน ในช่วงระหว่าง หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตศักราช ร่มแพร่หลายมาถึงกรีกโบราณและกรุงโรม ซึ่งมองว่าร่มเป็นอุปกรณ์เสริมที่หรูหราสำหรับผู้หญิง มีบันทึกไว้ว่าหญิงชาวกรีกและโรมันจะมีร่มที่สามารถเปิดปิดได้ ทั้งสตรีชั้นสูง ข้าทาส และผู้รับใช้ บางครั้งก็เป็นร่มที่อยู่บนหลังม้า หรือรถม้า ผู้ชายทั้งหลายจะมองว่าร่มเป็นของใช้สำหรับผู้หญิงเท่านั้น จะมีเพียงชายไม่แท้ที่อาศัยร่มเงาของร่มในการบังแดดบังฝน หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันในศตวรรษที่ห้า ความนิยมในการใช้ร่มได้หายไปจากยุโรปเกือบทั้งหมด แต่หลังจากการมาถึงของยุคเรเนซองส์ ร่มก็กลับมาเป็นที่นิยมอย่างมากมายอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มขุนนางชั้นสูงและพระบรมวงศานุวงศ์ของฝรั่งเศส อิตาลี และอังกฤษ ในปลายศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ในช่วงเวลานั้น ร่มจะทำมาจากผ้าไหมและวัสดุที่มีราคาแพงอื่นๆ ซึ่งไม่สามารถกันฝนได้สักเท่าไหร่ แต่รูปทรงและการออกแบบโดยทั่วไป โดยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ทำให้สามารถเปิดปิดร่มได้ง่ายขึ้น คล้ายคลึงกับร่มที่ใช้โดยผู้หญิงชาวโรมันและกรีซในศตวรรษที่สี่ เวลาผ่านมาเป็นพันๆปี ร่มค่อยๆได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางไปทั้งยุโรป และหลังจากยุคแห่งการสำรวจ ยุคแห่งการค้นพบ เริ่มตั้งแต่ช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ไปจนถึงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เป็นช่วงที่ชาวยุโรปออกเดินทางสำรวจทางทะเลไปยังโลกที่กว้างออกไปจากตัวทวีปยุโรปเอง โดยมีจุดประสงค์เพื่อหาเส้นทางค้าขายและคู่ค้าใหม่ ความนิยมในการใช้ร่มก็แพร่กระจายไปทั่วอเมริกาเหนือ แต่ค่านิยมความเชื่อที่ว่าร่มเป็นของใช้สตรีเท่านั้น ก็ยังฝังหัวมาจนถึงประมาณกลางศตวรรษที่ สิบแปด จนกระทั่งผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลแห่งอังกฤษ กล้าที่จะใช้ร่มต่อหน้าสาธารณชนในเกือบทุกโอกาส ตลอดเวลา สามสิบ ปี ซึ่งในช่วงแรกๆก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง กระทั่งการใช้ร่มได้รับการยอมรับจากชายชาวอังกฤษ ในคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เนื่องด้วยมีการโหมโฆษณาและผลิตร่มออกมาเป็นจำนวนมาก เวลาผ่านมาเป็นทศวรรษ ร่มได้รับการยอมรับว่าเป็นของใช้ทั่วไปสำหรับทุกคน และด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ร่มมีความทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆ โดยนวัตกรรมที่โดดเด่นมาก ร่มยังได้รับความนิยมสำหรับใช้ประกอบในพิธีทางศาสนาของคริสตจักรคาทอลิก ร่มถูกนำมาใช้เพื่อเป็นเกียรติแก่บุคคลสำคัญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการผลิตร่มยังคงดำเนินต่อมาจนถึงทุกวันนี้ มีสิทธิบัตรเกิดขึ้นมากมายในทุกๆปีเช่น ร่มที่ออกแบบมาให้สามารถทานแรงลมขนาด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ไม่พลิกกลับด้านได้ ในปี สองพันแปด ประเทศจีนก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้ผลิตร่มรายหลักของโลก ด้วยการมีบริษัทผลิตร่มหลายพันบริษัท และในบ้านเราก็มีความนิยมไม่ใช่น้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่มพลาสติก ร่มผ้า ร่มวินเทจ ล้วนสวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมและรับฟัง หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าหากว่ามีประโยชน์สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ